เอาจั่งใดแผนการเรานี่ เมือบ่หรือไปต่อ
เอาตัดสินใจเบิ่ง
ฮะ
ตัดสินใจเบิ่ง
ผู้หนึ่งก็อยากถอดใจแล้วนี่เฮ้ย
ไปไส
อืม
ผงสาลี่บ่
พี่ต่อส่งเงินมาให้เนาะห้าร้อยบาท
อิหยัง
ส่งมาเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ซื้อกินไปแล้วบางอย่างก็แม่นสองแสนแม่นบ่รวม
อืม
เพราะว่าตัว
พอดีเบิด
ตัวเจ้าจ่ายไปก็ไปซื้อเลขลองเบิ่งเด้อพอได้เบิ่งคลิปจบเนาะ
ตัวเหลือ เด็กไง
อยากลองเบิ่งเนาะซื้อเลข
แต่คอมเมนต์บ่
ซื้อเลขหมู
เด็กหมูมีเด็กอิหยังแหน่บัดหาคนไทยเขาบ่รู้เดะ
แม่นบ่เลขหมูคือหยังเลขหมู
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเด็กหมู
ซื้อ เลขคนไทย
ฮะ
คนไทยยัง
ขายหยังล่ะ
ขายขนมทอดเออไปไปลองก่อนผ่านได้
ซื้อขนม
สิไปซื้อขนม <laughs> กินขนมบ่ได้แล้วมั้ง
โอ้โอ้ สบายดีทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามา อั่น เมืองบุญเหนืออีกแล้วทุกคน อิหยังอะน่ะ
ก่อนเท่าไหร่
ค่ะสามก้อนห้าพัน
ตามก่อนหาครับ
ตัวในถาดมัน มันคืออิสัง ขนมตาลบ่
เอาสิบพัน
เอากันนี้มาด่ะ
แม่นๆเอาบ่
ตัวในถาดมันหยัง
ฮะ
ตัวในถาดหั้นแม่นหยัง
อันนี้มาด่ะ
อืมสามก่อนห้าพันสิบพันก็ได้หก
เจ็ดก้อน
เออโอเค
เจ็ดก่อนเออ
ตัวในอันนั้นหั้น
อันนั้น
อันนี้ข้าวปัดอันนี้ก็
แม่นหยัง ปลาปลา
ข้าวปลา
คือกันสามก้อนห้าพัน
เอาห้าพัน
เอาอยู่บ่
เอาห้าพัน
เอาหยัง
เอาห้าพันสบายดีเด้อมาขอหน่อย
เอ้า
มีอยู่
อาทิตย์
เงินมื้อวานนี้หั้นเดะ
เออ เออ
มาพบพ้อกันอยู่เมืองบุญบุญเหนือ
เอาแล้วแม่เลย ว่าสุกไปรอหาอาหารกับข้าวก่อนนะทุกคน
อยู่ไสล่ะ
หิวข้าวเพิ่นว่า คือไวเลิกแท้
เอาอันใดอะแม่นล่ะ
สิบห้าพัน
แม่น
หาเนาะ
อันมุกสมองเออ
อ้าวจะเอาไปคืนเลย
กินยังเดียง
โอ้ย
มุกสมอง
อืม
ไอ้ไปไทย
ไป
กราบทักทายสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ้อกับบ่าวคำแสงบ้านนาแล้วก็น้องรัดสายกินอีกคือเก่าพี่น้อง
ร้านเก่า <laughs> ใครก็ไปร้านเก่าอะทุกคน
ร้านเก่าวะ
ออกมานี่ อั่น เราก็ยังว่าได้พบได้พ้ออาหารอยู่ทุกคน
ก็คือเราได้
อันเล็กเด้อยอดอู้อันน่ะอู้
อ่าอยู่ที่เมืองอ่าบุญเหนือเนาะพี่น้องตอนนี้เราสิเดินทางไป เมืองหรือแขวงพงสาลีพี่น้องเนาะเราสิเดินทางไปพี่น้องกำลังมาแวะกินข้าวเนาะพี่น้องอยู่เมืองบุญเหนือเด้อตอนนี้เด้อ เบิ่งก่อนหนึ่งเฮ้ย โตอันนี้
ไปกินอยู่พุ่นนะ
เออชิมก่อนวันหนึ่ง มักอันขนมอัน กล้วยชุบแป้งทอด เป็นเมืองที่ใหญ่แห้งอีหลีพี่น้อง เนาะ ใหญ่แห้งอีหลีเมืองนี่ อันนี้ข้าวปลาข้าวปลายังเป็นอันนี้
ก็ใส่ลูกตาลสุกบ่จ๊ะ
<laughs>
บ่เคย ไป
ไป
หิวละ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วจั่งสิพาพี่น้องไปแวะเบิ่งตลาดตลาดเขาอยู่ไสบ่รู้
ไปเว้า กันก่อนเดี๋ยวว่าสิไป
อืม
เออมีหมาเขาขวดเลย
ฮะ
คืออันนั้นเออในหมาเขาขวด
เออ น้องดูล่าว่าวหอมบ่ มาข้าวคั่วสิกินกับส้มกินกับแจ่ว ไปพี่น้อง
เอาอยู่ เอาเอา
เอาหยังอีเด้เนาะบ่สุกเด้
มีเงินสดอยู่บ่ มึงยืมไหม ตามไปสด
เอ๊ะ คำแสงเห็นเงาะเลยพี่น้อง คำแสงเห็นเงาะแล้ว โอ้ตาไวอยู่
เงินมาคือ
นี่สิพันนะบอล
อันเท่าใด
อันนั้นได้สุก
อิหยัง
ใส่อันนั้นจะซื้อแล้วบ่
ซื้อเลย
หมดแล้วบ่
เอออยู่นี่
เบิดละ
เจ้าเจ้าเอาผู้เดียวเบิดเลย
ใช้เป็น
เอา
บ่เจ้าอยู่เฮาเจ้าทอดสิบพัน
ก็ซื้อไว้กินนี่แหละอยากกินน้ำกัน
หันแล้วจะว่า เจ้า
อันนี้เท่าใดนี่
เจ้าซ้ำบ่
นี่นะเวลาซื้อหวานมัน
ถุงเท่าใดล่ะ
ยำจะได้กิน
วางถุงเท่าใด
อันละใส่ถ้วยเลยฮะ
ไม่ใส่ถ้วยเลย ใส่ถ้วยเลยบ่
ใส่ถ้วยก็ได้มีติยังมีแต่เอาตัวไหนใส่ เออบ่แม่เอาตัวไหนใส่ถ้วยควรมันให้มันให้
ไปพี่น้องตอนนี้ก็มาซื้อน้ำหวานไป นั่งจิบกินหลินเนาะเอาเดินทางมาฮอด อ่าเมืองบุญเหนือเลยเด้อพี่น้องจากนี้ไปสิไปหลวงพระบางก็น่าจะประมาณสี่สิบกว่ากิโลเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าหลวงพระบาง ไปพงซาลีพี่น้อง จากนี้ไปพงสาลีก็น่าอยู่ที่ ประมาณนะ สี่สิบกว่ากิโลเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็สิได้ออกเดินทางไป พงซาลีพี่น้องเนาะ นี่ตลาดเขา Khamseng แน่เพิ่นมาเงาะเลยพี่น้อง โอ้ เงาะ นี่ตลาดเขาเนาะเดี๋ยวสิพาเขาไปย่างเบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใดพี่น้องตลาดบ้านเพิ่นมีหยังแบบ น่าสนใจแน่แปลกๆแน่พี่น้อง ไปกินข้าวก่อน
นี่อันนี้เค็ม
<laughs> ข้าวปาดอัน
<laughs> สีคืออันนั้นแท้
ข้าวปาดมัน
ชิมเบิ่ง Khamseng
อันนี้ก็ข้าวปาดทั้งหมดเลยนี่ อันนี้ก็ข้าวปาดพี่น้อง
ขนมชั้น
อืม บ่หวาน โอ้ย
ให้สุกชิมก่อนอย่าพาเว้า
ขี้คายบ่
อืม
คายนี่ข้อยบี้ถิ้ม
คือฝืนเนาะ คือกินไฟไหม้
บ่แซ่บ <laughs> แต่ว่าบ่แซ่บ
<laughs> กู
ไม่ชิมมันได้เลย
ตัวนี้ก็บ่แซ่บ
อืมอย่าว่าดังอย่าว่าดัง
ตัวนี้เอามาใส่หวานอะไร เปิดหวานออกมา
นี่ได
บ่หวาน
นี่ไดกัดแล้วก็เชยกัดแล้วก็เชย
มันบ่หวาน
ซื้อกินแป้งซื้อ
บัดนี้ได้ซะมาอื้อนี่
เออแซ่บอยู่
เออ
บ่กินอยู่
เอ้า ใส่นี่
ยังหอนเรื่องจันทร์ไม่ไหวเลย <laughs> คงแซ่บ หรือว่าอัน
ไปเลยว่าเฮาเมื่อเลยวะ
ทางนี้เขาจะกินเจอเออไม่ได้ปะ ไปไปส่งกดขึ้นรถไฟแน่เลย
อยู่ผงสาลีมีบ่รถไฟบ่มีติมันจะบ่แก้ว
โอ้ยเกือบบ่แก้วพุ่นล่ะ หรือว่าเขากินแบบนี้บ่ไทย
อืม
เออเฮ็ดแบบนี้บ่
เนาะ
อืมมันจั่งสิหวานเด้
ชิมเบิ่งเลยอ้า
เอาข้าวปาดเอาข้าวปาดลงแล้วก็ทอกน้ำหวานใส่
ให้ไอ้แซงชิมก่อน บาดเดี๋ยวเขาว่าบ่แซ่บว่าเดี๋ยวแซ่บกว่า
ถ้าเพิ่มน้ำตาลใส่อีกหน่อยหนึ่งแซ่บเลย
เนาะ
ก็ธรรมดาส่ำนี้แหละข้าวปาด
บ่ มันหวานมันมันกว่านี้เนาะ
ไผสิไปเอาหวาน
มันมันกว่านี้เฮ้ย
เออเฮ็ดอันนี้เนาะ
อืม
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาไหม ขับรถมาหนาวหนาวมื้อนี้เนาะ
ลูกอีสาน
ฝนตกตลอดทางเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้รู้สึกว่าหนาวหนาว
อืมมาแล้ว นี่ของ
เออ
สุกสั่งหยัง
มันมีลูกมาบอก
ผัดกะเพรา
เออ
อืมตัวนั้นบ่ใส่
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เฮ้ยลูกมัน
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสั่งกินเพื่อคนละถ้วยแล้วก็
ลูกมันกินด้วย
แล้วเนาะพาออกเดินทางพี่น้อง พาออกเดินทาง
ของเขาให้แซงกันเนาะ
อืม
มันขอผัดกะเพรา
มา กินเฟอกินเฟอ อ จักหน่อยจั่งพบพ้อกันเด้อพี่น้องขออนุญาตกินอั่นกินข้าวเช้าก่อนเนาะ
ยังไหนอยู่ตลาด
จักคนนี้มีแต่มาเงาะนี่แหละ
ได้บักเงาะ
ของมัก
จักแลย่างเข้าไปเบิ่งก่อนก็ได้
องุ่นก็จะแสบเด้อเฮ้ยหน่วยมักใหญ่นะ
หึ
มักองุ่นหน่วยมักใหญ่พ่วงเท่าใดเด้ถามกันเบิ่ง องุ่นใส่มัดคัดเฮ้ย เห็นบ่หน่วยเขียวๆน่ะ
เงาะสี่สิบห้า
อันนี้อันนี้คือหยังอัน
ฮะ บักมัน
มันมัน
ก็กินจังไร
บ่แม่นแอปเปิลเนาะ
ไปบีบของเขาได้เฮ้ย
นี่นะเป็นแต่แสบบรินี่นะ
เนาะนี่ตัวนี้สุก
เออ
องุ่นใส่มัดคัดได้หั่นเฮ้ย
นี่นะนี่เป็นใสๆนี่คือสิคือสิปักแล้วมันหยัง
กิโลเท่าไหร่
กินกับหมักส้มบ่จ๊ะ
คือสิแตกปัก โอ้
แบ่งกันบ่เฮา
อันนี้โลเท่าใด
กินมังเงาะซะ
<laughs> ให้กินอยู่
กินมังเงาะแหละดีแล้ว
มันเงาะนี่แหละดีที่สุดเลย
หวานอยู่บ่เลย
ชิมนี่เด้อบาดหนึ่ง
เดี๋ยว เอฟ ซี ไทยก็สิดราม่าอีกเด้ที่ไทยนี่ซื้อไม่ได้นะ
ขายอะไรเนี่ย
ปาดคือหอยหันแหละสุกเลย <laughs> จะพุกนะเฮ้ย
ไป
มาข้าวมันก็แซ่บคือกันนี่ เดี๋ยวเอาหน่วยมันตึงๆตัวรีบๆจั่งซี้นี่มันบ่แซ่บนี่มันดิบนี่ ต้องเอาหมากมันตึงๆนี่หมากป้อมๆจั่งซี้มันจั่งสิแซ่บ จะเอาสีแดงแต่ว่ามันดิบมันก็บ่แซ่บคือเก่า วิธีเลือกเงาะเราต้อง
เอา
เอาแล้ว
ไปเอาขึ้นมาไหม
<laughs> แค่ของดาวถิ่ม มาสัวแถว่า Khamseng เออ
ทีละโลละ
พูโดนอะไรอยู่ อืมแต่แซ่บอะดิทุกคน แค่ข้อยอยากกินหมานี่
มาขอเงินหน่อย
ฮะขออีกแล้ว โอ้ ก็พอก็พอบ่เดี๋ยวว่าเงินเบิดเด้อ เบิดเด้ เบิดแล้ว
เงินบ่มีแล้วกลับเลยไป
ฮอดเวียงจันทน์เลยไปเนาะ เขาขายอิหยังอันนั้นน่ะบ่าว
ไปเป็นขนม
ขนมอีสาน
จะขนมยัง
ขนมอิหยัง
นี่ยังว่าตลาดมาพี่
ขนมแบบจะสู
<laughs> ยังบ่อันยังบ่อันนี้อยู่บ่นี่เฮ้ย เอ้ย ปลานิล มันได้มีปิ้งอ้วนอีกบ่จักเลย
โอ้
อันนี้จะเป็นตลาดคล้ายๆเขามาขายยามเช้าเนาะ
กดเรื่องขายของ
เออน่าจะน่าจะมีแต่ยามยามเช้าๆเนาะหรือว่ายามแลงวะ
แต่ว่าจะขายตลอดเนี่ย
บ่นี่เห็นบ่โต๊ะมันว่างนี่ปกติน่าจะ น่าจะยามเช้าคนจะขายเต็ม
ตลาดเช้า
เจ้าขาย ถึงอย่างเบิดขนาดจะมากิน
เออ เราบ่เห็นเด้ตอนมา เห็นแต่ทางนอกเราบ่ได้แนมเข้าทางใน โอ้ จั่งใดนี่ เอาจั่งใดแผนการเรานี่ เมือบ่หรือไปต่อ
เอาตัดสินใจเบิ่ง
ฮะ
ตัดสินใจเบิ่ง
ผู้หนึ่งก็อยากถอดใจแล้วนี่เฮ้ย
ไปไส
อืม
ผงสลีบ่ <laughs>
<laughs>
อีกสี่สิบกิโลนึงไปเดี๋ยวนะสิเป็นหยังวะ ไปก็เสียเวลาเอาเนาะ เราก็เสียเวลาก็อย่ามันเราก็ไปมื้ออื่นเราก็ลุกแต่เช้าไปหลวงน้ำทาเลย
อืม ว่าเป็นสามสี่ร้อยพู้นเฮ้ย
อืม ใกล้โพด
บ่ไกล
ย่างก็อารมณ์ไทยก็พอไป
บ่ได้ไกล
ใกล้ใกล้
บ่ได้ไกลขับรถเบิดมื้อซื่อซื่อ ตื่นแต่เช้าพอดีมันก็ฮอดสี่ค่ำค่ำเราบ่พักอุดมไชเราไปพักเมืองแถว
บ่ได้ไกล
ใกล้ใกล้อะนะ หลวงน้ำทาเราเลยในเมืองอุดมไชไปเลยโลด แล้วมันสิเสียเวลาไปจักหลวงน้ำทา บ่อแก้ว ไชยบุรีอีก เวียงจันทน์อีก
เออตอนนี้เราไปเมืองยอดอูเดี๋ยวเราก็บ่ไปก็ได้อะนะ
อ้าวเราก็บ่ได้ไปเมืองผงสาลีข้อยว่า
เออว่าแต่เหยียบแขวงเขาเฮ้ย
<laughs> นี่แหละแขวงเขาน่ะ
เมื่อยขับกดเออเมื่อยขับกดเมื่อยอันนั้นขี่รถ
นี่แหละโตแขวงเขาน่ะ
เจ็บกดแรงแรงทุกคน
นี่ก็ส่ำแขวงเขาแล้ว
เออเขาย้ายมานี่
เมืองใหญ่
เขาสิเป็นแขวง
แล้วเด้ เออ
แขวง อันในตัวแขวงเขาหั้นบ่
เป็นห้องการใหญ่ใหญ่ของแขวงเขาก็อยู่นี่เบิด
เป็นเทศบาลแขวง
แสดงว่าผงสาลีหั้นเป็นเมืองเก่าเนาะ
แม่นห้องการใหม่ๆเขาย้ายมานี่เบิดแล้วห้องการใหญ่ใหญ่ใหญ่เขาสิมาเขาสิ
คล้ายๆอัน คล้ายๆแขวงจำปาสักเด้
เพราะว่าเขาเอิ้นว่า ย้ายเทศบาลแขวงมานี่
เออ ใหญ่เทศบาล
เอาแน่
คล้ายๆจำปาสักคือกันแต่ก่อนก็
ฮะ
แขวงจำปาสักเมืองจำปาสักบัดแล้วเขาย้ายเทศบาลไป ปากเซ
อืม ต้องหลายแขวงพู้นแหล้วนี่ มันเบิด
แต่เจ้าจะคอยแล้วเดี๋ยวนี้
อืม อืม
ก็คือมึงเด้อ อันพี่ต่อส่งเงินมาให้เนาะห้าร้อยบาท
อิหยัง
ส่งมาเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ซื้อกินไปแล้วบางอย่างก็แม่นสองแสนแม่นบ่รวมๆเพราะว่าตัว
อืม พอดีเบิด
ตัวเจ้าจ่ายไปก็
ตัวเหลือหั้นก็พอดีซื้อเลข
เพราะว่าห้าร้อยมันก็ตกอยู่ประมาณสามแสน
สามแสนปลายหน่อยหนึ่ง
สามสาม
สองแสนไป
เอากูสิห้าเจ็ดสามสิบห้าเออสามแสนห้าสามแสนหกนี่แหละ
เจ็ดห้าสามสิบห้า
เราก็จ่ายไปแล้วสองแสนสามแสนยังอีกแสนนิดๆก็
ไปซื้อเลข
สองแสนปลายเด้เฮ้ย
เอาไว้ซื้อเลข เออนี่เด้ สี่สิบห้าพัน
ไอ้แซงจะเบิ่งไอ้แซงเดือบักเงาะเด้อสุ จะเบิ่งไอ้แซงเดือบักเงาะ เลือกได้เลย
นี่เหลือเหลือประมาณแสนหนึ่งเนาะเอาไว้ซื้อเลขเนาะเพื่อว่าย้านว่ามันถูกเราก็สิเป็นทุนในการเดินทางของพวกเราอีกนะพอสิได้ค่าน้ำมันได้สมมุติว่าสมมุติว่า
อืม
Khamseng ถูกอีกรอบนี้ เอาเอาจักฮู้จักพันเลยบัดนี้
ก็ได้ เอาผู้สิพันคือเก่าหั่นแหล
โหละสิบพันคือเก่า
คือเก่าเนาะที่ก็คันถูกก็
ะ เราบ่รู้ว่ามันสิถูกหรือบ่ถูก
คันถูกก็หกแสนเนาะ
อืม
หกแสนก็ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันก็
เติมน้ำมันขอเติมทั้งเลย
โอ้โหเต็มทางคงเพื่อจักแสน
บ่เอาคนเอากำหนดโลดส่ำกันโลด
การหา
อ่ะคนละแสนอะเติมน้ำมันอะ
กำหนดส่ำกันโลดเอาเอาเจ้า แสนข้อยแสนแล้วก็ที่เหลือซื้อของกิน
อืม
หรือว่าถ้าว่า
ให้มันถือก่อนบ่เคยจังไป
อ่าบ้านบ้านพักก็บ้านพักก็จ่ายเป็นบ้านพักก็ได้ตัวที่เหลือ
เออ ไป แดดนังหัวเลยนี่
ให้มันถือก่อนบ่เคยจัง
เออ
ไป บุญใต้ซะ
โอ้ อือฮึ
ไป เออใช่ไป มื้อต้องคิดสบายๆแน่มื้ออื่นน่ะไป
บุญใต้ก็เมื่อผมอุดมไทยเด้อล่ะเด้อนี่นะ
ก็หั้นแหละอุดมไชไปมื้อนั้นสิได้
แต่นี่ไปฮอดอุดมไทยเด้อ
มันหาไปถูกเด็กอยู่อุดมไซอีก
เพราะว่ามื้อนั้นบัดมื้ออื่นตื่นมาเราสิได้ขี่สบายๆแหน่มันสิบ่ไกลเกินเพราะว่าเราถ้าว่าเรา เราเข้าไปในอั่นพงสาลีแล้วเราตื่นแต่เช้าเราสิขี่มื้ออื่นหั้น ขี่แต่เช้าฮอดค่ำคิดเบิ่ง บ่ตายก็บ่ตายก็หน่อยหนึ่งแหละ
อืม
อืม เพราะว่ายังตั้งยังหลายเดะ ยังอ่า
ห้า
หลวง หาบ่ ยังหลวงน้ำทาบ่อแก้วไชยะ
เชียงขวางหัวพัน
เชียงขวาง
เวียงจันทน์โห
เวียงจันทน์ยังอีกอันหนึ่งไสอีกยังอีก
หัวฟัน หัวฟัน
หัวพัน ยังตั้งหก
ท้อใจวะ
บ่ท้อแต่ว่า
มันสิ้นเดือนได้ได้นี่เฮ้ย
เราต้องเราสิขี่ไกลแบบนั้นบ่ได้
สิ้นใจได้ได้นี่
ก็ติไปอันนี้ คันเราบ่ไปผงสาลีเราสิสงสัยว่ามันเป็นแนวไรแนวไรแนวไรหั้น
เรามาฮอดแล้วเด้นี่
อ้าวฮอดในอันนั้นเด้ในกลางแขวงมันฮะ
อย่าคิดแบบนั้นซุ ก็คือพี่น้อง ถอดใจบ่บ่เขายังบ่ได้ถอดใจแต่ว่า
อย่าไปเอ้ยจะถอดใจจะขี้คร้านจะขี้คร้านบ่บ่บ่
อยากท้อ ท้อเงินเงินเบิดเงินเบิด
อืม บ่
เงินพวกเรานี่เริ่มเบิดแล้วเราก็
เบิดฮอดเวียงจันทน์เราก็เมือเลย
มันก็แน่นอนแล้วมันฮอดเวียงจันทน์เลยเด้
<laughs> ฮอดอุดมไชเมือเวียงจันทน์เลยบัดนี้
โอ้ ยังแต่สามสี่แข้งห้าแข้งไปไป
เออ ไปมันครบแล้วนะปะ
ครบแล้ว
มันได้ครบ
มื้อนึงขี่แต่เช้าฮอดค่ำตายเลยเด้อ
บ่ไปกะลีเมืองฮอดอูนะ
อืม ถ้าไปเมืองยอดอู
ไปอีกไปอีกไปผมสลีกัน
ไปก็บอกภาษาเขาบ่เป็นทุกคนเอ้ยแต่อยากหัว
เมืองยอดอูก็บ่แม่นเมืองลาว
ไปถามกินข้าวอะ
ไปเมืองเวียดไปเมืองจี้กับผมสลีก็ไปนี่ฮาวแต่จะมาอ๋อเนี่ย
บอก
ไปเมืองจีนบ่แม่นเมืองเมืองลาวดอก
เออ เพราะว่าอยู่ไหนคนจีนได้ได้เนาะทุกคน ไปซื้อไส้มัดขัดบ่ไปทุกคนเดินทางกันต่อเนาะว่าเราสิไปอ่าจุดใดนี่
เดี๋ยวเราก็สิตัดสินใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพากันเตรียมตัวออกเดินทางพากินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปติดตามกันนำกันเด้อผู้ใดอยากซื้อเลขลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เลขออก
เอาลงเลยแล้วก็ให้ เอฟ ซี อ่าซื้อนำเด้
แม่น ผู้ใดอยากซื้อเลขลองเบิ่งเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปจบเนาะ
เด็กอิหยังนี่
อยากลองเบิ่งเนาะซื้อเลข
ในคอมเมนต์บ่
ซื้อเลขหมู
เด็กหมูมีเด็กอิหยังแหน่บัดหาคนไทยเขาบ่รู้เด้
แม่นบ่เลขหมูคือหยังเลขหมู
เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเด็กหมูจะมีสามปล่องสามหู
ศู ศูนย์เจ็ด กับสี่เจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดบ่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเนาะลองเบิ่งเด้อเนาะผู้ใดอยากซื้อเนาะแต่ว่า Khamseng บ่แนะนำให้ซื้อหลายเนาะคันอยากซื้อก็ซื้อเบิ่งซื้อลิ้นซื้อหัวไปเพราะว่า Khamseng ก็ Khamseng ก็บ่ได้บ่ได้ฝันแล้วก็บ่ได้มั่นใจอิหยังดอกบ่ได้แนะนำเนาะแต่ว่า
บ่ต้องซื้อหลายทุกคน
Khamseng ก็มื้อนี้ Khamseng คิดว่า Khamseng สิซื้อเลขหมูเนาะ
ไป
ไปพี่น้อง
กดเงินก่อนเงินเท่าเบิดอะ
เอาเงินในไสกด
เงินเจ้า
โอ้ยสิเอาเงินมาใส่ไปพี่น้องอำลาพาจากเด้อฝากไปติดตามแหน่เดี๋ยวขอโตอันวางแผนหรือว่าตัดสินใจอีกเทื่อนึงว่าสิไปต่อหรือสิย้อนกลับไปอีกเนาะ
พ่อส่ำนี้เว้ามาติฟ้าวตัด